ห้า โรคที่ไม่ควรกินน้ำตาล อันตรายต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก คุณควรระวังครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชม ฝากกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โรคภัยไข้เจ็บส่วนใหญ่นั้น คนอาจจะคิดว่าเกิดจากสภาวะการดูแลสุขภาพโดยรวม แต่อันที่จริงแล้วสามารถเกิดขึ้นได้จากพฤติกรรมการกินของเราก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ โดยเฉพาะน้ำตาลมันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพมาก ถ้าหากคุณรับประทานแบบมากเกินไป และถ้าหากคุณมีโรคเหล่านี้ ขอแนะนำว่าคุณไม่ควรรับประทานน้ำตาลโดยเด็ดขาดครับ เพราะจะส่งผลเสียต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้น หนึ่งครับ โรคไขมันในหลอดเลือด ขอแนะนำไม่ให้ทานน้ำตาลเยอะนะครับ เพราะอาจจะทำให้อาการคุณนั้นแย่ลงได้ สอง เส้นเลือดอุดตันในสมอง อันนี้ก็ไม่ขอแนะนำครับ ซึ่งควรจะลดสภาวะไขมันและน้ำตาลทุกชนิด สาม ครับ โรคเบาหวาน เบาหวานนี้ไม่ควรรับประทานโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้การควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายลำบากมากยิ่งขึ้น สี่ ครับ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจ อันนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงของหวานนะครับ เพราะจะส่งผลที่แย่มากถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ และ ห้า ครับ ผู้ที่มีระบบประสาทและสมองที่ผิดปกติ อันนี้ขอแนะนำว่าหยุดทานครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ